สวัสดีครับเพื่อนๆก็ตอนนี้ก็เป็น ทางลงดอยนะครับดอยสุเทพนะฮะวันนี้เราก็กำลังจะ กลับบ้านกันแล้วนะฮะ เพื่อนๆลงไปก่อนแล้วนะฮะแล้วก็มี Z900 เมื่อกี้นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะตามๆลงไปนะฮะ ก็ชมบรรยากาศขาลงดอยไปแล้วกันนะฮะส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ถ่ายนะตอนเวลาเราแบบ ลงดอยสุเทพนะฮะ ให้ดูนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยมานะก็ลองดู วิว ดู feel ดูบรรยากาศต่างๆไป ก็เมื่อกี้เราอยู่ที่จุดชมวิวที่2นะครับก็จะเห็น ทั้งเมืองเชียงใหม่เลยนะฮะ ขาลงดอยก็จะเป็น1เลนนะครับขึ้นก็จะเป็น2เลนนะครับ ขาลงก็จะทางแคบๆหน่อยนะฮะ ดูถนนดิมันแวบเลยนะฮะ ดอยสุเทพนี่ขึ้นชื่อว่าลื่นนะ ต้องระมัดระวังระวังให้ดีนะครับก็ดูดิเห็นไหม พื้นอย่างมันนะฮะ ไปกันโน่นแล้วนะขับกันเร็วจริงๆ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับในการ ลงดอยนะครับ ช้าๆชิวๆแต่ชัวร์นะฮะ เดี๋ยวเราค่อยไปเล่นโค้งแบบให้มันสนุกสนุกตอน ล่างๆหน่อยนะฮะมันจะเป็นถนนใหม่นะ ประมาณสัก2 กิโลนะครับ เพื่อนๆก็อยู่ข้างหน้านี้แล้วนะครับ ดูนะฮะพื้นถนน เงาแวบนะ ก็ถ้าเกิดเป็นตอนฝนตกนี่จะอันตรายมากนะครับต้องระมัดระวังนะ ผมเคยเอารถ PCX นะฮะ มาดิฟบนดอยสุเทพ1รอบแล้วนะ แซงหน่อยนะครับ ถ้าเกิดเป็นรถยนต์ก็จะแซงกันยากหน่อยนะครับถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์มันมุดได้นะ ติดรถแล้วเพื่อนๆไปโน่นแล้ว จะทันไหมเนี่ย รอด้วยรอด้วย เพื่อนๆเริ่มขับเร็วกันขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ ไปนู่นแล้ว ก็ดอยสุเทพนี่ไบเกอร์ต่างจังหวัดก็อยากมากันเยอะนะฮะ หลายๆคนก็สามารถศึกษาเส้นทางจากคลิปของผมได้นะเพราะว่าผม ขึ้นดอยบ่อยนะ โดยเฉพาะดอยสุเทพเนี่ยมาเกือบทุกอาทิตย์ เพื่อนๆหายไปแล้วนะ เร็วกันจริงๆพวกนี้ มีป้ายบอกว่าขับช้าๆนะฮะระวังนะ เมื่อกี้เป็นจุดชมวิวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นจุดที่หลายๆท่านมา ชมวิวของเมืองเชียงใหม่นะฮะตรงนี้ก็ดูได้นะตรง วิวที่2ก็ดูได้นะแต่วิวที่2ก็จะสูงขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะ ดอยสุเทพก็โค้งเยอะมากนะครับพับไปพับมาซ้ายขวานะขาลงนี่ยิ่งโค้งลำบากนะฮะเพราะว่าถนนมันเล็กมาก ตอนนี้เพื่อนๆหายไปหมดแล้ว จะมีใครรอเราไหมนะ ก็ขับเร็วมากกว่านี้ก็เสียวนะเพราะว่า เคยมาดิฟบนดอยสุเทพครั้งหนึ่งแล้วนะ ก็เลยแบบเขาเรียกว่าหลอนๆนะหลอนไปนานเลยหลอนจนถึงตอนนี้ ตอนนี้ก็ตอนเย็นแล้วนะครับประมาณ5 โมงนะครับก็จะมีคนมาออกกำลังกายวิ่งขึ้นดอยปั่นจักรยานขึ้นดอยลงดอยกันก็ต้องระมัดระวังเขาด้วยนะครับ เพื่อนๆไปไหนหมดแล้วเนี่ย ก็ระยะทางประมาณ 10 กว่ากิโลนะครับ ประมาณ 11-12 กิโลได้นะ ทั้งขึ้นทั้งลงนะฮะ ของดอยสุเทพนะฮะ ก็ใช้เวลาประมาณ 10 นาที 15 นาทีนะ ไม่เกินนั้น แล้วแต่ว่าขับเร็วขับช้าขนาดไหนนะ ฮันแน่ รู้สึกว่าเห็นท้ายรถใครคนหนึ่ง ใช่ทีมงานเราไหม หมวกสีขาวนี่ต้องคุณเกียร์พลังใบแน่นอนนะฮะ ใช่จริงๆด้วยนะฮะ สงสัยขับล้อผม มา ถ้าล้อก็เดี๋ยวจะพยายามตามไปแล้วกันนะ ข้างหน้านี่ถนนใหม่แล้ว เอ้ย เด็กๆนะฮะ โบกมือทักทายกัน มาคุณเกียร์ เดี๋ยวผมจะดันคุณเกียร์ลงดอยแล้วนะฮะ ถนนใหม่นี่สู้ตายนะ ถนนเก่าไม่ไหวอะ กลัว ข้างหน้าก็ MT09 นะฮะ คันข้างหน้านี้แฟลตกล่องมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ปลดล็อกทุกอย่างนะ แรงม้าก็เกือบ 120 นะฮะ ส่งกล่องไปทำนะ มาเด้ มาเด้ เดี๋ยวเจอรถเดิมๆนะฮะ เดี๋ยวจะร้องไห้นะครับ ไปเลย ไปเลย เอาเรื่องนะฮะ ขนาดเจ็บมือนะฮะ นี่ โอ้โห ลีลาเยอะ เจ็บมือก็ยังมีลีลาอยู่นะคนนี้ ปกติผมตามเขาไม่ทันหรอกนะฮะ แต่เขาเจ็บมือครับวันนี้ แล้วเขาก็ขับชิวๆนะฮะ คนนี้นี่แรงจัดนะฮะ คุณเกียร์พลังใบ ตรงนี้ก็เป็นถนนใหม่นะครับ ที่เขาทำถนนเพิ่งเสร็จไปนะ ก็หนึบๆเลยนะฮะ ดีๆเลย เขาน่าจะทำแบบทั้งหมดเลยนะ น่าจะสนุกกว่านี้อีกเยอะเลย ข้างหน้า ปกติจะมีการตั้งด่านนะครับ วันนี้มีไหม วันนี้ไม่มีด่านนะฮะ รอดแล้ว วันนี้คุณเกียร์พลังใบเราไม่ซิ่งเลยนะขาลง ปกตินี่ตามไม่ค่อยทันนะ เร็วเกิน อาจจะเป็นเพราะเขาเจ็บมือนะ เดี๋ยวรอเขาหายก่อน ก็ไหว้พระกันนิดหนึ่งนะฮะ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Victory Bike ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวก็เราก็จะหาคลิปดีๆนะฮะ ท่องเที่ยวกันมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ ข้างๆนี่ก็เป็นสวนสัตว์นะครับ เพื่อนๆน่าจะรอกันข้างหน้านี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะรีบกลับบ้านไปทำงานนะฮะ ไปแล้วนะคุณเกียร์พลังใบบ๊ายบาย ก็สำหรับวันนี้น่าจะปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไป คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย